โอเคนะผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Far Cry กับ เอ่อ ใครเนี่ย <laughs> ไม่รู้เดี๋ยว ผมขอขึ้นรถก่อนแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยโอ้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง ตอนนี้ขี่เข้าป่า <laughs> ต้องขี่ตามถนนดิเอ้ย นี่ไงอยู่อยู่ด้านซ้าย เข้าตรงนี้เลยเออ <laughs> โอเคลงตรงนี้แหละ อ่ะ โหมีเครื่องบินด้วยเฮ้ยกระตุก
I'll probably need help from someone who just happens to walk by.
กระตุกเฉย อ่าโอเคตอนนี้เรารับภารกิจของ Larry Parker นะผม อ่ามันต้องให้เราทำอะไรเนี่ย ฮัลโหล
Wait to get off this plane.
เอ้ยเข้าไปไม่ได้โอ้ตกใจ
Every living thing I see is literally far
หมด เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้ยถอยออกมาได้หรือเปล่า พูดอะไรเนี่ย รู้สึกว่าโดนช็อตอ่ะ เออ เราต้องปิดไฟก่อนหรือเปล่า อ๋อนี่ไง มันนี่ขึ้นมาแล้ว โอเคตอนนี้มัน เอ่อให้เรามาตัดเครื่องทำเครื่องปั่นไฟนะผมทุกคนโอเคหนึ่งเครื่อง ก็อีกเครื่องอยู่ตรงนี้ แล้วอีกเครื่องก็อยู่อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้เองดับเรียบร้อย โอเค ภารกิจเรียบร้อยเอ้าสำเร็จแล้วเหรอ <laughs> แค่นี้เหรอ ยังไม่จบนะทุกคนยังมีอีกโอ เค
And said there'd be help soon. Your timing is not a coincidence.
มันบอก มันต้องการคนที่เหลือให้เราช่วยเหลือนะทุกคน
Ne- never mind this cult nonsense.
รู้สึกว่ามันต้องการเอ่ออุปกรณ์ที่จะมาทำ
It's a pointless distraction. You and I,
เอ่อไอเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ
we have more important things to do. Two words,
ถ้าเป็นประตูมิตินะทุกคน
imminent threat. Uh, uh, two more words,
โอเค
global catastrophe. I, I can't say more.
อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแปลยากนะ
Everything I say.
คือผมแปลไม่ได้นั่นแหละแต่ผมก็ค่อนข้างที่จะ เข้าใจนิดนึงนะ
Can zero in and, and blow us to smithereens.
คือแบบใช้แบบสัญชาตญาณเอากดข้ามไปดิ
Go.
โอเค
Tower.
ตอนนี้เรารับภารกิจของ Larry Parker มาแล้ว อ่ะให้เราไปตรงนู้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราขี่รถคันนี้ไป มาเพื่อน เออ ดูรถเรา <laughs> โคตรลุยอ่ะ ถนนไม่ต้องขี่แม่งละ ไปแบบนี้แหละ เอาชิบหายรถจีอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  ตอนนี้เรามาถึงแล้วดูเหมือนว่าจะมีการเปิดศึกนะทุกคน จอดรถไว้ตรงนี้แหละเออใครเปิดศึก อยู่ตรงไหนใครเปิดศึก นี่ไงใครเนี่ย เออสวย สวย อยู่ตรงไหนอีกเฮ้ยมีอะไรเนี่ย หมาป่าเอ้ามีคน มีคนอยู่ตรงนี้ไม่เห็นใช่ไหมนี่รัดคอ แล้วมีใครอยู่แถวนี้อีกไหม โอเคมันให้เราขึ้นไป เอ่อมันขึ้นไปยังไงนะอ๋อ <laughs> คลิกซ้ายเออลืมผมก็ลืมนะไม่ค่อยได้เล่น เฮ้ยมีใครยิงกันอีกอะ ทุกคนยิงกันอีกเหรอ อยู่ตรงไหน อ๋อยิงเป้านะทุกคน ผมนึกว่ามันยิงใครอะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกัน เอ่อตรงนี้มีบันไดเฮ้ยบันได <laughs> บันไดไม่ใช่บันได เอ่อ ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม โอเค เฮ้ย ด้านบนอีกเหรอ เยอะจัดเลยอะ
Deputy, it's Larry. I'm coming to give you a hand.
เอ่ อ
I, I see the devices perfectly from up here.
โอ เคมันบอกให้
Just, just bear with me.
โหนไป นะผมทุกคน
I only learned how to fly about twenty minutes ago.
โหนแล้วก็ ยิง
Ann gave me a crash course.
ได้ไหม ไม่น่าจะได้ อ๋อ มันให้เราทำอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะลงหรือเปล่านะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อือหือ ชิบหายแล้ว <laughs> ไม่ work อ่ะ ตอนนี้ผมขอแก้มือ ตอนนี้เราขึ้นมาตรงเฮลิคอปเตอร์ แล้ว
I'll circle around so you can shoot at him.
ทุกคน
Oh, you're doing great. I like you, Deputy. I mean, I must...
โอเคเรียบร้อย
Oh, nice work.
ทำลายเรียบร้อยแล้ว
Complete.
ตอนนี้คือจบภารกิจแล้วใช่ไหม
Phase two.
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
No turning back now.
เอ่อ Fly with Larry
Me and Ann don't work together.
บินโดย Larry เหรอ
You can forget Fall's End. Heck, you can forget the entire planet.
โอเคตอนนี้เราต้องเป็นผู้โดยสารที่ดีนะทุก คน
That's for raising the stakes.
โอ้โหมีบ้านไฟไหม้ด้วย
There's a scientific term for what we're up against.
แต่มันไหม้ เรียบร้อยแล้วแหละ
Aliens! And not the fun kind that will slip a probe in your back door.
เอ่อตรงนี้ดูเหมือนจะ
Oh, no!
เป็น
The ones we're up against are, are, are selfish lubbers and, and real dickheads.
แปลงเป็น สวนนะทุกคน ตรงเนี้ย เฮ้ย ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ เฮ้ย ข้างหน้ามีคนเหรอ เฮ้ย ข้างหน้ามีคนทุกคน ตอนนี้เราต้องโดดลงมาก่อน เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว โอ้โห อะไรเนี่ย กางร่มไม่ทัน <laughs> สีม่วงเท่งเลยอ่ะ โอเค ตอนนี้เราเกิดใหม่ อยู่ด้านล่าง แสดงว่ายังไม่มีใครเห็นเรา เรามี sniper เก็บหนึ่งศพ สวย สองศพ โอ้โห ตอนนี้เราโคตรแม่น เออ ใครเนี่ย แตก แตกไปเลยครับ แตกไปเลยครับ มีคนหนึ่งอยู่ในบ้าน เทคดาว นี่เป็นไง โดนต่อยคอหอย มันไม่เห็นเราตัวนี้ อ่า เรียบร้อยบิดคอ หมดยัง หมดแล้ว เอ่อ รอแรลลี่นะ เฮ้ย ทำไมมันกระตุกจังวะเนี่ย เฮ้ย กระตุกอะทุกคนกระตุกไหม หรือผมกระตุกคนเดียวเนี่ย โอเค บอกให้รอแรลลี่ ตอนนี้แรลลี่ลงมาจากเครื่องแล้ว โอเค เรียบร้อยภารกิจครั้งนี้สำเร็จเสร็จสิ้น อ่ะภารกิจต่อไปเลย Larry
All right, sidekick. Phase numero dos.
โอเค
This is where it gets interesting.
มันบอ กว่า อ่าฮิปเบอร์เกอร์ใช่ไหม
This is where I put any skepticism to sleep.
หรือ อยากกินข้าว อ๋อ กินปิโป้เห รอ
If we're gonna get to phase three together, then you need to see the truth with your own eyes.
<laughs> ไม่น่า ใช่แล้วล่ะ
You need to, to, to see that, that they
โอเค ดูว่ามันจะให้เราไปหาของหรือเปล่า
are all real. You get the urgency. Go to the crop circle and collect the alien samples.
โอเค รับภารกิจแล้ว กัน
They, they, they glow and hum and, and drive the animals insane.
Release the Crop Circle เอ่อน่าจะไปเก็บวงกลมอะไรสักอย่าง ใช่หรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมก็มั่วนะ ดูเหมือนว่าข้างหน้าเราจะเป็น เอ่อ อะไรเนี่ยทำไมแปลงแปลงผัก เอ้ยไม่ใช่ดิ น่าจะเป็นฟาร์มข้าวนะ แต่ทำไมมันเป็นรูปแบบเนี้ย น่าจะเป็น Easter egg นะทุกคน น่าจะเกี่ยวกับเอ่อเอเลี่ยน ผมว่านะ เราจอดตรงกลางนี่แหละ เอออะไรอะ นี่มีคนเหรอ เออว่ะมีคน เออ ใครอะ ตัวนี้ ตัวนี้ เอ่อสมมติว่าตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ ถ้าเรายิงหัวจะ one shot หรือเปล่า ไม่ว่ะ โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไร ผมมีไอ้นี่ นี่ นี่ไง ผมบอกแล้ว โอเค เก็บลูกบอลนะทุกคน คือเมื่อกี้ผมเก็บเร็วไปหน่อย ผมไม่ได้ให้ทุกคนดู เฮ้ยเพื่อน <laughs> เพื่อนวิ่งเร็วเกินไป เอ่อ ตรงนี้มีหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง เฮ้ย อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง <laughs> เพื่อน alien object นะ น่าจะเป็น เอ่อ ลูกแก้วของเอเลี่ยน นี่ไง นี่ไง นี่ไงทุกคน มันเป็นแบบนี้ อ่า โอเค ผมขอเก็บเลยแล้วกัน พวกนี้ไม่ทำร้ายผมใช่ไหม โอเค ไม่ทำร้ายก็ไม่เป็นไร เอ่อ นี่อีกลูกหนึ่งอ๋อ ตรงนี้ แล้วผมต้องขึ้นไปยังไงเนี่ย เป็นรังของอินทรีนะทุกคน เอ่อ ขอยิงลูกก่อนแล้วกัน มันยิงลูกหรือเปล่าเนี่ย มันร่วงมันก็ไม่เป็นไร แต่เพื่อนเรา แต่เพื่อนเรายิงช่วยเรา มีบันไดนะทุกคน เฉียบ โดดไป โอเค เฮ้ย โอ้โห ทัน โอเค ตัวนี้เราขึ้นมาได้ตรงนี้แล้ว เฉียบ อ่า ปีนขึ้นไป เราใกล้จะได้แล้ว พันหน้าอยู่ตรงนี้เอง เก็บเรียบร้อย แล้วนกอินทรีล่ะ
Deputy,
เพื่อนเพื่อนเราเก็บเหรอ
Ann says you've acquired more than enough samples.
เก็บนก อินทรีแล้วเหรอ
Bring them to me. Quick, quick.
เพื่อนเราก็โหดเกิน โอเค เรียบร้อยภารกิจของ Larry ผมปรากฏว่า อ๋อ นี่ไง ผมเจออันนี้ เอ่อ comic book นะครับทุกคน เป็นหนังสือการ์ตูนอะ น่าจะเป็น Easter egg อะไรสักอย่าง อ๋อ นี่ไง อันนี้คุ้นๆเหมือน เหมือนจะเป็น เอ่อ ดี แอล ซี นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เฮ้ย มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย แล้วตรงนี้ก็มีตู้เซฟ ผมขอไขตู้เซฟก่อนแล้วกัน อ่า ได้ตังค์มา สองร้อยห้าสิบบาท โอเค ทำภารกิจต่อ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไม ทำไมบรรยากาศในนี้มันวังเวงจังวะ ใช่ไหม <laughs> อ๋อ วิทยุ <laughs> วิทยุนี่เอง ผมว่าเสียงอะไร
Oh, but, but please, please tell me you have them.
สวัสดี Larry
Give me the samples.
อ่า ผมขอไม่แปลแล้วกัน
Done.
นะคือ
Oh, Ann will be thrilled.
ไปอย่างเดียว
Speaking of thrilled, it's go north to the transformer station and wait for my instructions.
เดี๋ยวผม สรุปให้ว่ามัน ต้องการอะไร มันบอกให้เราไป Transformer Station น่าจะเป็นสถานีน้ำมันหรือเปล่า ถ้าผมแปลไม่ผิด เอ่อ Transformer นี่ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราไปถึงแล้วเราก็รู้เองแหละ เล่นเกมแบบไม่รู้อะไร ไม่ <laughs> มีความรู้อะไรเลย เล่นไปเรื่อย โอเค เพื่อนเราขึ้นมาแล้ว ไป let's go ลงค่อนข้างที่จะแรง ถึงแรงมาก เอ่อ ตรงนี้เหรอ Override อ๋อ เหมือนให้เรามาเปิด อ่า เปิดไฟเนาะทุกคน ตรงนี้ สไลด์ ชึบ โอเค
Stakes not high enough for you yet.
มี มีเสียงสัญญาณเตือนนะทุกคน น่าจะมีศัตรูมา เหมือนเรามาลักลอบเปิดไฟหรือเปล่า
I don't
โอเค เปิดไป
power yet.
เชิบ เปิดตรงนี้ ก็อยู่ด้านบน
You need to hurry.
เปลี่ยนบันไดขึ้นไป เสียงสัญญาณเตือนดังแรงมากทุกคน
Power.
ผมว่าต้องมีคนมาแน่นอน เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว กดยัง กดเรียบร้อย โอ้โห เยอะเกิน เอาระเบิดไป โอ้โห โคตรแม่น บอกเลยว่าแม่นเกิน เฮ้ย ครั้งเดียวหมดเลยอะ ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้ผมหย่อนไอ้สองครั้ง เอ่อ ลง ลงไปดิ ลงไป ลงไป มาแล้ว มาแล้ว โห เมื่อกี้หมดเลยอะ เก่งเกิน เอ้ย โอ้โห โอ้โห ใครมาวะ อื้อหือ มันเยอะนะทุกคน ต้องวิ่งอ้อมๆหน่อย นี่มันคนไฟเนอะ อันนี้มันไม่เห็นเรา เทคดาว หักคอ นี่ บิดคอเป็นไง แล้วก็เหลือตู้ไฟตู้สุดท้าย เอ่อ เราต้องทำยังไงเนี่ย อ๋อ เหมือนเราต้องโหนมาจากตรงนั้นนะทุกคน <laughs> แล้วผมจะลงมาทำไมเนี่ย เปล่าเลย ถ้าผมหนมาตั้งแต่ที่แรกน่าจะจบแล้วนะ โอเค เรียบร้อย เปิดสวิตช์
Yes!
เชิบ
The power's been rerouted!
เปิดไฟเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้
Come back to see me off!
บอกให้เราไปคุยกับ Larry เฮ้ย ค่อนข้างที่จะเจ็บนะทุกคน โอเค ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์เรายังอยู่สภาพดีอยู่เลย ขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมายัง เพื่อนยังไม่ขึ้นมานะทุกคนตอนนี้ เออเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เพื่อนน่าจะขึ้นมาแล้ว ใช่หรือเปล่า นั่นไง ไปหา Larry กันเลย ตอนนี้ไฟฟ้าพร้อมใช้งานแล้ว ต้องให้เราเปิดเครื่องเลยไหม
I,
โอเค มา คุยกับเลลี่
I, I wish I could take you with me. <laughs> Are you ready?
ไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไร
I was,
อ๋อมันจะบอกให้เราไปซ่อมเครื่องปั่นไฟฟ้านะทุกคน
till I had to repair the generators. Be- because of you,
โอเค ผม เข้าใจแล้ว
Ann and I are, are gonna
เอาแค่นี้แหละ
hit that button on the generator and...
<laughs> ไม่ต้องเอาเยอะ Power on generator นี่ไง เปิดเครื่อง อ่า เปิดเครื่องเรียบร้อย เฮ้ย Larry เฮ้ย เดี๋ยว Larry เอ้า หายไปแล้ว ภารกิจสำเร็จ แล้ว อันนี้คือ เอ่อ ปืนอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอ เอาปืนอะไรออกเดี๋ยววะ ขอปืน อันนี้ออกแล้วกัน ไม่ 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 เอาปืนนี้ออก อันนี้คือปืนอะไรอ่ะ แล้วก็รองเท้า โอเค เดี๋ยวเราลองไปใช้ปืนนี้ดู มันใช้กับคนได้ไหม เพื่อน เพื่อน ลองได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน เพื่อน ขึ้นมา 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 ล้อเล่นเฉยๆ วันนี้ใส่เฮลิคอปเตอร์ได้ไหม เออ ได้ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะไม่แรง เฮ้ย เพื่อน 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 โอ้โห รถโคตรสวยอ่ะ ขับเร็วเกิน เดี๋ยวเราลองไปใช้ปืนนี้กัน โอเค ทุกคน ตอนนี้เรามาถึง ฐานที่ลับของศัตรูแล้วทุกคน เป็น เป็นเหมือน อะไรวะ จะพูดยังไงดีนะ เป็นเหมือนสารพิษอ่ะ มันเป็นสารร้อนอะไรสักอย่างอ่ะ
The tree of knowledge in
เดี๋ยวเราค่อยๆย่องไกล
Eden. Let this tree help the growth of a new world to come.
แล้วก็ ใช้ปืนที่เรา ขโมยมา ไม่ใช่ขโมยดิ
Let it bear the fruit of those unworthy of the path to Eden. Let its roots draw nutrients from their sinners' flesh,
เออ มันมีกี่คนวะเนี่ย
and let it weather the coming collapse, like we
มีคน เดียวใช่ไหม หนี
Father.
หนี หนี ยิง ยิง เอ้ย ไม่เป็นไรเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยว มันมันยิงไม่ได้เหรอ เอ้า ชิบหายแล้ว ผมนึกว่ามันยิงได้อะ โอ้จบแล้วปืนยิงไม่ได้ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะผมก็ได้รู้แล้วว่าปืนนี้ไม่สามารถ ทำอะไรศัตรูได้หรือผมยิงผิดประเภทก็ไม่รู้นะคือไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคนก็สำหรับคลิปนี้
Hey, you.
ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะทุกคนโอเค see you again แล้วกัน ปิ้ว
I could really use your help.
เอาน็อกซะแล้ว